เดี๋ยวคุณลูกค้าสแกนตรงนี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวฉันส่งสีให้เลือกทางไลน์ค่ะ
ได้ครับ
กางเกงในตัวเองเนี่ยยังไม่มีปัญญาเลือกเลยว่าจะเอาสีอะไร เธอส่งให้แล้วมันจะมีประโยชน์อะไรหรอ
นี่ตั๊กคุณพูดอะไรของคุณเนี่ยอายเขา
ฉันจะบอกอะไรให้นะ อำนาจทางการเงินของครอบครัวเนี่ยมันอยู่ในกำมือฉัน ฉันมีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อ ไม่ต้องมาถามผัวของฉันหรอก
ต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ
นั่นดิ ใครมันจะไปชอบผัวตัวเองวะหล่อตาย เอ๊ะ
ขอโทษนะคะ คุณสองคนดูบ้านอยู่ใช่ไหมคะ พอดีว่าฉันเป็นเซลล์ของบริษัทนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ คุณพอจะมีบ้านแนะนำไหมคะ
คุณผู้ชายคะ นี่ค่ะ บ้านหลังนี้เนี่ยเจ็ดสิบห้าตารางวาเลยค่ะ
เราสองคนกำลังจะมีลูกด้วยกัน แล้วที่บ้านเนี่ยก็มีหมาอีกสามตัว มีบ้านหลังใหญ่กว่านี้ไหมคะ
คุณผู้ชายคะ บ้านหลังนี้เนี่ยห้องสมุดสามารถเปลี่ยนเป็นห้องอีสปอร์ตได้ด้วยนะคะ ไม่ทราบว่าคุณผู้ชายชอบเล่นเกมหรือเปล่าคะ
เนี่ยฉันคุยกับเธออยู่ แต่ทำไมเธอตอบแค่กับสามีฉันอะ
เออแต่ฉันก็แค่แนะนำปกติเองนะคะ คุณผู้หญิงคิดมากเกินไปหรือเปล่าอ่ะ ท้องอยู่แล้วจะเลี้ยงหมาเยอะแยะอะไรขนาดนี้เนี่ย
ฉันเลี้ยงหมาแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเธอด้วย
คุณผู้ชายคะ ดูเหมือนว่าคุณผู้หญิงจะใจร้อนมากเลยนะคะ ฉันว่ามันไม่ดีกับเด็กในท้องแน่เลยอะค่ะ คุณผู้ชายพาคุณผู้หญิงไปพักก่อนดีกว่า ไว้เดี๋ยวเราสองคนค่อยมาคุยเรื่องบ้านกันทีหลังก็ได้ค่ะ
นี่ที่รักคุณไปพักก่อน นี่คุณเป็นอะไรอีกเนี่ย ทำไมชอบทำให้ผมขายหน้าต่อหน้าผู้หญิงทุกคนที่ผมคุยด้วยเลยอะผมจะคุยกับผู้หญิงคนอื่นไม่ได้เลยไง
ภรรยาของคุณไม่มีเหตุผลเลยนะคะ
เพราะผู้หญิงบางประเภทเป็นพวกที่ไว้ใจไม่ได้ และผู้ชายก็โง่จนดูไม่ออก
มาค่ะ เรามาดูบ้านกันต่อดีกว่า
ที่รัก ฉันอยากให้คุณลองใส่ตัวเนี้ย
นี่คุณผู้หญิงคงไม่เข้าใจรสนิยมของผู้ชายใช่ไหมคะ คุณผู้ชายเนี่ย ต้องใส่สีทึบค่ะ จะได้ดูดีแล้วก็มีภูมิฐาน
มันก็จริงนะแต่ว่าราคาตัวนี้มันแพงไปหน่อยนะครับ
แหม คุณเป็นถึงหัวหน้าครอบครัวเลยนะคะ ต้องดูมีภูมิฐานเข้าไว้ จะได้ดูน่าสนใจ ไปลองชุดกันเลยไหมคะ
ที่รัก ฉันว่านาฬิกาเรือนนี้เนี่ยดูเหมาะกับคุณดีนะ
ไม่เห็นเหมาะเลยค่ะคุณผู้ชาย เรือนนี้เหมาะกว่าค่ะ
แต่ฉันว่าเรือนนี้เนี่ยถ้าใส่ไปแล้วอ่ะมันจะดูมีอายุเกินไปอะค่ะ
ไม่เห็นแก่เลยค่ะคุณผู้ชาย คุณผู้ชายใส่แล้วต้องดูดีแน่ๆเลยค่ะ มาเดี๋ยวหนูใส่ให้
คนที่ต้องน่าอายเนี่ยน่าจะเป็นไอ้พวกผู้หญิงพวกนั้นมากกว่าเฮ้ย
คุณผู้หญิงคะกระโปรงเปียกเหรอคะ เอาผ้าผืนนี้เช็ดก่อนนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เออนี่คุณเป็นพนักงานขายของที่นี่เหรอคะ
ใช่ค่ะ
งั้นคุณมีบ้านพอที่จะแนะนำให้ฉันไหมคะ
อ๋อ มีค่ะเอ่อดิฉันต้องขอโทษด้วยนะคะบังเอิญเมื่อสักครู่ดิฉันเห็นหน้าจอคุณมีสัตว์เลี้ยงในบ้านอยู่งั้นฉันขอแนะนำนะคะบ้านหลังนี้มีสามห้องนอนใช้ห้องนอนหนึ่งเนี่ยทำเป็นห้องสัตว์เลี้ยงได้ค่ะเก็บเสียงดีด้วยไม่รบกวนเพื่อนบ้านค่ะ
ดีเลยค่ะงั้นคุณเนี่ยพาฉันไปดูแบบบ้านหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อได้ค่ะเชิญทางนี้เลยค่ะ
หัวหน้าครอบครัวอย่างเราเนี่ยทำงานหนักก็เพื่อที่จะซื้อบ้านใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอย่าไปสนใจคนอื่นเลยค่ะเลือกแบบที่เราชอบดีกว่า
ฉันเซ็นซื้อบ้านไปละ
ฮะซื้อไปแล้วเหรอคะ นี่ลูกค้าของหนูนะคะมาแย่งลูกค้าแบบนี้ได้ไงเนี่ย
ก็เธอไม่ต้อนรับฉันเองนี่ ตอนแรกเนี่ยฉันก็กะว่าฉันจะซื้อกับเธอนั่นแหละแต่เธอมัวแต่คุยกับสามีฉันจนไม่สนใจฉันเลย นี่เธอคิดเหรอ ว่าครอบครัวนี้เนี่ยผู้ชายเป็นคนเก็บตังค์
เออ คุณคุณผู้ชายคะคือว่า
เออ คุณอาจจะเข้าใจผิดเกี่ยวกับสถานะครอบครัวของผมนะ คือทุกอย่างที่ผมจะซื้อ ขึ้นอยู่กับภรรยาของผมหมดเลย
อ๋อ พอดีเลยอ่ะเพื่อนสนิทของฉันเนี่ยต้องการที่จะซื้อบ้านอยู่ใกล้ๆกับฉัน งั้นฉันซื้อจากคุณเลยแล้วกันนะคะเดี๋ยวฉันส่งไลน์ให้ค่ะ
อ๋อยินดีค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
เป็นไปได้ยังไงเนี่ย
ทีนี้รู้หรือยังล่ะ ว่าใครเป็นใหญ่ในบ้าน ไฟ กลับบ้านไปเนี่ยฉันมีเรื่องที่จะสั่งสอนคุณด้วย
เออที่รักใจเย็นๆก่อนสิผมไม่ได้ซื้อสักหน่อยอะฟังผมอธิบายก่อนที่รัก
นี่ ฉันบอกไปกี่ครั้งแล้วเวลาครอบครัวที่มีพ่อแม่ลูกมาด้วยกันเนี่ยให้ดูแลลูกก่อนแล้วค่อยดูแลพ่อแม่ ส่วนถ้ามีสามีภรรยามาด้วยกันให้ดูแลภรรยาก่อนแล้วค่อยดูแลสามี <laughs> เรื่องแค่นี้ยังไม่เข้าใจอีกเหรอจ๊ะ
โถ่ ยังไม่ได้ปิดจ็อบอะไรสักอย่างเลย